สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งสำหรับการรีวิวรถมือสอง โดยเฮียกุ่ยนะฮะ เต็นท์เฮียกุ่ย วันนี้ หลังจากที่ ทุกๆท่านได้สนุกสนานนะฮะ หยุดยาวเลย หยุดพักผ่อนวัน เทศกาลวันสงกรานต์นะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กันอย่างครื้นเครงนะฮะ เล่นเอากรุงเทพถนนโล่งเลย นะ ส่วนเฮียก็ได้พัก นะครับ แล้วก็ ขับรถขับลาในกรุงเทพก็สบาย ปลอดโปร่งโล่ง แม่เมืองสวรรค์เลย กรุงเทพฟ้าอมรนะ เสียอย่างเดียว แดดร้อนซะเหลือเกิน นะฮะ ก็เข้าเรื่องเลย นะ วันนี้เนี่ยเราจะแนะนำรถ มือสองนะครับ ของทางเต็นท์เฮียกุ่ย นะ คันนี้เนี่ยผ่อนแบบชิวๆเลย สี่พัน กว่าบาท งบประมาณประมาณเนี้ย นะฮะ กับการผ่อนค่างวด ไม่เกิน ห้าพัน คือ สี่พัน กว่าบาทเนี่ย กับรถเก๋ง ไมล์วิ่งน้อยมาก คันนี้เช็คศูนย์ได้เลย ไมล์อยู่ที่ หกหมื่น กว่าโล นะครับ คันนี้จะเป็น TOYOTA VIOS นะครับ สีดำออกห้างเลย รถมือเดียวออกห้างนะครับ ไมล์แท้นะ เป็น VIOS ปี สองพันสิบ นะครับ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายขาวแบบ แนว ด้านบนนะฮะ <coughs> แล้วก็กระจังหน้าก็ minor change เปลี่ยนเรียบร้อยหมดละ เกียร์ก็จะเป็นแบบ ออโต้แบบเฟืองขั้นบันไดนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี วี วี ที ไอ นะฮะ ไม่เคยติดแก๊ส ไมล์แท้ๆ สภาพเนียนๆอย่างนี้ โอ้โห อยากบอก ท่านทั้งหลายว่า พลาดไม่ได้นะครับกับค่างวดด้วย เพียงแค่ สี่พันแปดร้อย กว่าบาท นะครับเจ็ดสิบสองงวด นะแล้วก็ในส่วนของเอ่อเงินดาวก็อยู่ที่ เก้าพัน บาท นะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอน นะโอเคคร่าวๆเดี๋ยวไปลองสมรรถนะกัน คือแทบไม่ต้องลองอ่ะคันนี้ โอ้สุดยอด วันนี้ ช่วงซัมเมอร์ ใส่เสื้อฮาวายสีสันสดใสให้ ดูมีชีวิตชีวานะฮะวันนี้วันที่ test เนี่ยอุณหภูมิภายนอก โอ้โหใช้บอกเลยฮะ ช่วงนี้สี่สิบขึ้น นะสี่สิบองศาขึ้น แต่ว่าสำหรับ โตโยต้าแล้วเนี่ยเอาอยู่นะฮะ โอ้ มันเตือนฮะไม่ได้คาดเข็มขัด <laughs> อ่ะโอเค คันนี้แทบไม่ต้องลองเพราะอะไร สภาพมันน้องๆป้ายแดง นะฮะไมล์เนี่ยหกหมื่นกว่าโลเนี่ยนะฮะสำหรับรถปีสองพันสิบ ตกเฉลี่ยปีหนึ่งวิ่งไม่ถึงหมื่นโล รถไม่ค่อยได้ใช้จริงๆอันนี้อันนี้อันนี้เราเราบอกกันตรงๆนะฮะแล้วก็สามารถจะ ตรวจสอบทะเบียนรถแล้วก็เอาไปเช็คศูนย์ได้เลยคันนี้เป๊ะ เป๊ะเป๊ะนะฮะ นี่ข้างนอกสี่สิบ อุณหภูมิข้างนอกเนี่ย เอ่อตอนนี้ฮะแดดร้อนๆเนี่ยสี่สิบ สี่สิบขึ้นอ่ะสี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียส แต่ กับโตโยต้านี่ห้องห้องโดยสารภายในนี่เฮียใส่ เสื้อยืดแล้วก็มีเสื้อฮาวายนะฮะคลุม สบายๆอ่า สบายๆอากาศเย็น ในห้องโดยสาร เนี่ย รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะฮะ ดาว เก้าพัน บาท จบจบ ฟรีค่าจัดค่าโอนมั่นใจเครดิต หรือมาปรึกษาก่อนก็ได้โทรเข้ามานะฮะศูนย์ แปด หก สาม สาม หก ศูนย์ แปด ห้า เก้าเบอร์เฮียกุยสายตรง หรือ จะเอาแบบคุยเรื่อง ข้อมูลเครดิตผู้เช่าซื้อก่อนก็เบอร์เฮียชัยนะฮะเฮียชัยเนี่ยจะจะประจำอยู่ที่ออฟฟิศเลยนะครับสำหรับการที่จะให้คำปรึกษาเรื่องเครดิตนะฮะของคนเช่าซื้อนะครับก็เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ เก้า นะเบอร์เฮียวิชัยนะครับนะ แม่ feel ป้ายแดงเลยแล้วก็เจ้าของนี่เปลี่ยนแม็กสวยมากนะครับเข้ากับรถเลยยางนี่สภาพเป๊ะๆไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว คันนี้ซื้อไปใช้งานได้เลย นะฮะผ่อนค่างวด งวดละ สี่พันแปดร้อย ประมาณนี้นะ เนี่ยได้รถสมรรถนะดีๆอย่างนี้ไปใช้ นี่ ว่า อ่าคันนี้เป็นตัวตัวตัวโลนะฮะ เกียร์ออโต้ตัวโล นะครับไม่มี airbag นะครับ เขาเรียก no airbag no เอ บี เอส นะ ไม่จุกจิกอ่ะพูดง่ายๆ <laughs> แต่ว่ากระจกไฟฟ้า นะฮะ กระจกไฟฟ้าสี่บาน คอนโซลรุ่นนี้สวยมาก แล้วก็เลขไมล์ การโชว์ เกวัดต่างๆจะอยู่ตรงกลางนะฮะกลางห้องโดยสาร นะ ไม่เหมือนรุ่นก่อนๆที่จะอยู่ตรงหลังพวงมาลัย แล้วไม่ต้องไปติดหรอกแก๊สเกิดสมัยนี้ ขับน้ำมันล้วนๆเพียวๆเครื่องยนต์เนียบๆกว่าแล้วยิ่งคันนี้นี่เป๊ะเลยวิ่งหกหมื่น หกหมื่นสามพันห้าร้อยกิโลไมล์แท้อยู่ที่หน้าปัด เป๊ะๆการันตีบอดี้สวยสีดำเดิม ผ่อนเดือนละ สี่พันแปดร้อย กว่าบาทนะฮะเจ็ดสิบสองงวด เป็นกลุ่มรถที่สามารถที่จะใช้ในเมืองหรือวิ่งออกเที่ยวต่างจังหวัดนะฮะ ได้ครบเครื่องกับราคานี้แล้วพอแล้ว ต่ำกว่านี้นี่เล็กกว่านี้เนี่ยมันมันวิ่งต่างจังหวัดลำบาก <laughs> ผมบอกเลยตรงนี้คือราคาที่เหมาะแล้วควรแล้วสำหรับ การที่จะผ่อนรถมือสองสักคันหนึ่งนะครับโดยเฉพาะเป็นรุ่นนี้ด้วย นะฮะ ไม่ตก ไม่ตกเทรนด์ วิทยุเครื่องเสียง ซี ดี มาครบนะฮะ แล้วก็ จุดที่เฮียชอบที่สุดของรถ Vios ก็คือรุ่นนี้นะฮะก็คือว่า คนนั่งข้างเนี่ยกับ คนขับเองเนี่ยแหมมันมีช่อง นะฮะตรงตรงช่องใต้ช่องแอร์เนี่ย กด แตะปุ๊บมันจะเปิดมาแล้ววางแก้วน้ำนะฮะ แล้วสองข้างแล้วตรงหลังนี่ผู้โดยสารด้านหลังนี่มีช่องวางแก้วได้อีกใบหนึ่งแหม สุดยอด แหมวันนี้มองตัวเองแล้วรู้สึกเหมือน กระชุ่มกระชวยมีสีสัน แหมดอกไม้บาน <laughs> Toyota Vios นะครับปี สองพันสิบ นะ No airbag no เอ บี เอส คือไม่มี airbag ไม่มี เอ บี เอส นะแล้วสภาพตัวนี้นี่ วิ่งใหม่นี่วิ่ง หกหมื่น กว่าโลแท้ๆนะ ผ่อนอยู่ สี่พันแปดร้อย กว่าบาท มาเยับ วิ่งอย่างนี้ให้ดู มา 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 เป็นไงเป็นไง อ่า คือแตะเบรกด้วยความเร็วแล้วก็แตะเบรก ดู center ของ ศูนย์การควบคุมรถนะฮะพวงมาลัย จะจะเราเราจับดูเนี่ยเราจะรู้เลยว่า ลักษณะของการแตะเบรกกระทันหันของรถเนี่ย นะ พวงมาลัยไม่มีการสะบัดจนเกินไป หรือแทบจะไม่สะบัดเลย นั่นคือศูนย์รถแล้วก็ระบบการจับของเบรกเนี่ย ด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยมีความสมดุลกันนะครับ ก็คือ ยังอยู่ในภาวะที่ปกติอยู่ นะฮะนานๆต้องลองเทส รถยนต์ของคุณเองด้วยนะฮะถ้าสำหรับคนที่มีรถใช้อยู่ นะฮะนานๆหาถนนโล่งๆแล้วลองวิ่งดูแล้วแตะเบรกแบบ กระทันหันดูนะฮะ สังเกตจาก ฟิลหรือความรู้สึกจากการจับพวงมาลัยนะฮะว่า มีการสะบัดซ้ายสะบัดขวาหรือเปล่า นะ อ่า อย่างอย่างเงี้ยเทสดูแล้วก็ ปกติดี นะครับ ข้างในนี่ภายในคันนี้นี่ยัง สีดำนะฮะโทนดำแล้วก็เบาะจะเป็นเบาะผ้า ช่วยในเรื่องของ การ ไม่เก็บความร้อนนะฮะเวลาเราเข้ามานั่งในห้องโดยสารในขณะที่รถจอดตากแดดร้อนๆเนี่ย นั่งได้เลยไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นลิซี่ดวง <laughs> น้องลิซี่ถามหา <laughs> ลิซี่ดวง <laughs> เนี่ยฮะ แล้วก็ได้แม็กด้วยแม็กสวยมากเข้ากับตัวรถเลยดุดันนะฮะไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมละ ใช้งานไปเลย สี่ห้า ปีหกปีเพราะรถอย่างนี้สภาพอย่างกับป้ายแดงอย่างนี้ผ่อนอยู่ สี่พันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ สบายๆนะ Toyota Vios นะครับปี สองพันสิบ นะฮะตัวตัวโลนะฮะเกียร์ออโต้ตัวโลกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะไม่มีแอร์แบ็กนะฮะแล้วก็เบรกก็จะเป็นแบบ ธรรมดา นะฮะไม่มี เอ บี เอส ยางใหม่ๆเลยสี่เส้นเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ อ่ะโอเคกลับรถละ เล่นกันอีกรอบหนึ่งด้วยความเร็ว ถ้าถ้าถ้ามั่นใจสภาพรถกล้าเหยียบเปล่าแน่ต้องอย่างนี้ฮะผมกล้าเหยียบ นะ เนี่ยขึ้นเนินแตะเบรกฮึดฮัดฮึดฮัด นะ ต้องลองต้องกล้าฮะ เพราะว่าเรามั่นใจรถสภาพเราเป็นยังไงเราเอ่อเทสด้วยตัวเอง ก่อนส่งต่อถึงลูกค้าเนี่ยลูกค้าเรามั่นใจแล้วลูกเราปล่อยรถสบายๆเฮียปล่อยแบบสบายใจ ไม่ต้องไปห่วงเรื่องไปกังวลว่าลูกค้าจะกังวลขับไปนู่นเลย เชียงใหม่เชียงลงเชียงรายใต้ยะลงยะลาไปได้หมดนะครับ นะโอเค อ่ะ โอเคนะครับ ฝากไว้สำหรับ คันนี้นะฮะ ก็ อ่าเป็นทวนกันนิดนึงก็คือ TOYOTA VIOS ปี สองพันสิบ นะครับ ตัวโลเกียร์ออโต้นะครับ สภาพเดิมๆเลย ผ่อนอยู่ สี่พันแปดร้อย บาท นะ ประมาณนี้ เจ็ดสิบสองงวด ดาว เก้าพัน บาท มั่นใจเครดิตโทรมาเลยฮะ อ่า เป๊ะๆแม่คันนี้ ขับพันจริงๆ ไม่มีแก๊ส ไม่เคยติดแก๊ส รถมือเดียวออกห้าง สภาพอย่างนี้นานๆเจอสักทีหนึ่งนะครับ โอเค ฝากไว้นะฮะ แล้วก็ฝากใน YouTube นะครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาชมเฮียกุย รีวิวรถยนต์มือสองจากทางเต็นท์ใหม่ๆเนี่ยก็สนใจก็กดติดตามได้นะครับ แล้วเราก็จะมีรถมานำเสนอตามช่วงเวลาของการคัดสภาพออกมาแล้วนะครับ ส่วนที่ไม่ได้สภาพนี้ก็ สายพ่อค้าเขาเรียกตัดออก <laughs> ไม่เอามาให้ท่านเอาไว้ใช้นะฮะเพราะว่าปวดหัวแล้วมันรถมันไม่ได้สภาพนะครับซื้อรถ ทั้งทีมือสองคุณซื้อได้คันเดียวในบางคนนี่ หนึ่งคันเดียวในชีวิต เลือกสิ่งดีๆไว้ดีกว่านะครับผมเข้าใจนะเฮียเข้าใจโอเค เฮียกุยเต็นท์เฮียกุย ประสบการณ์รถมือสองกว่ายี่สิบปี การันตีคุณภาพ โอเคนะครับขอบคุณครับที่รับชม วันนี้ เป็นวันสงกรานต์สู้สู้ <laughs> โอเค